สำหรับเมนูบันทึกขออนุมัติแลกกะงานนะคะ จะใช้ในกรณีที่ มีการเซตกะงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ด้วยภารกิจของพนักงานบางท่านในบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติงานได้ตามกะงานที่มีการกำหนดไว้ แต่สามารถที่จะแลกกะกับเพื่อนร่วมงานอีกท่านหนึ่งได้ หน้าจอนี้นะคะสามารถเข้ามาบันทึกขออนุมัติแลกกะได้เลยนะคะ หน้าจอที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นหน้าจอในส่วนของการแสดงบันทึกขออนุมัติแลกกะนะคะ เลขที่เอกสารจะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการรันในแต่ละวันนะคะ ว่าวันนี้มีการขอแลกกะเปลี่ยนกะนะคะกี่ครั้งนะคะ แล้วก็จะระบุในส่วนของวันที่เอกสาร ดึงในส่วนของรายชื่อพนักงานขึ้นมาว่าพนักงานที่มีการร้องขอขอแลกกะคือใคร นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และที่สำคัญก็คือสาเหตุของการขอแลกกะนะคะ เนื่องจากสาเหตุอะไร เมื่อมีการดึงรหัสกะ แล้วก็วันที่เริ่มต้นขึ้นมานะคะ โปรแกรมก็จะแสดงในส่วนของพนักงานนะคะ ที่ทำการจะขอแลกรายละเอียดกะงานนะคะ วันที่ขอแลกและก็สาเหตุการแลก จากนั้นก็จะทำการแสดงข้อมูลพนักงานที่ถูกแลกกะนะคะ ว่าจากคุณณัฐวดีขอแลกกะกับคุณวนิดานะคะ โปรแกรมก็จะทำการสลับกะงานกันให้อัตโนมัติทันทีเลยนะคะ